มีใครเห็นผัวฉันบ้างไหมผัวฉันอยู่ไหนเนี่ย มีใครเห็นผัวฉันบ้างไหม มันบอกฉันว่ามันจะอบรมที่วังไซภูไอ้ลำพูนหนึ่งเดือนมันไปไปเป็นปีแล้วมันยังไม่กลับเลยเนี่ย เห็นไหม มีใครเห็นผัวฉันบ้างไหมเออฮะ มีใครเห็นผัวฉันบ้างไหมไม่มีใครเห็นเลยเหรอฮะมันไปไหนเนี่ย มันไม่กลับบ้านนะกูบอกมึงแล้วไม่ใช่ไหมว่ามันไม่กลับมึงไม่เชื่อกู มึงก็ชอบอย่างเงี้ย สันผัวฉันอยู่ไหน ฮะผัวฉันอยู่ไหน พวกแกเป็นใครเนี่ย มาทำอะไรกัน ไปไปกัน ให้ผัวฉันออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหน ผัวฉันอยู่ไหน
มีอะไรต้องการอะไร
แกเป็นใคร
ใจเย็นๆ ต้องการอะไรบอกได้
ไม่ฉันต้องการคุยกับผัวฉัน
ผัวหายไปกี่วันแล้ว
มันไปเป็นปีแล้วมันไม่
อ่าใจเย็นๆนะ ดื่มน้ำก่อนไหม
ไม่กินไม่ดื่ม
กินข้าวก่อนไหม
ไม่กิน
ตั้งสตินะ จะหาผัวใช่ไหม
ใช่ผัวฉันออกมา
ตอนนี้ผัวน่าจะกลับบ้านแล้วใจเย็นๆก่อนเนาะ
มันไม่กลับ ฉันก็ไปดูที่บ้านแล้วมันก็ไม่
วางอาวุธก่อนดีไหมค่อยๆวางมีดลงนะ
ไม่
ค่อยๆวางมีดลงใจเย็นๆ
ไม่รู้จะทำยังไง
มีอะไรเราคุยกันได้
ไม่ไม่คุยกับใครทั้งนั้นต้องผัวฉันคนเดียว
ดื่มน้ำก่อนไหมเอาน้ำไหม
ไม่ดื่ม ไม่ดื่ม
ทานข้าวไหม
มาดูอะไรกัน ไป ไปให้มัน
ได้เสพยามาไหมวันนี้
ไม่ได้เซฟกูไม่มียาม กูมียาที่ไหนแล้วฮะ กูมียาที่ไหน
เม็ดอะไรกระจายเบื้องเลยไม่ใช่ยาเหรอ
ฮะ ไม่ กูไม่ได้เสพ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกันวางมีดลงดีไหม
นะกูมี
แล้วมาคุยกัน
เฮ้ยกูต้องเนี่ยปืนปืนกระเป๋าเนี่ยปืนปืนกูแม่ระวังนะพวกมึงอะระวังนะ
ดื่มน้ำก่อนไหม
กูไม่เดิน
ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ใจเย็นๆ
หมดเลยเนี่ยฮะ
ฮัลโหล
ฮะ
ต่อใช่ไหมคะ ขอกำลังด้วยค่ะ
มาทำอะไรกัน
เนื่องจากมีหญิงคุ้มคลั่ง
มาทำอะไร
อายุประมาณ
ฮะ
40 ปี
มาทำอะไรไปกัน
อยู่หน้าวัด
ไปแยกย้ายกันไปได้แล้ว
โพธิ์รับช้างค่ะ ขอให้ปอช่วยส่งกำลังมาด้วยนะคะ
ไม่มีอะไร ผัวฉันอยู่ไหนเนี่ย หาผัวให้ฉันหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสพโพธิ์ทับช้างใช่ไหมคะ
ผัวฉันไหน
ตอนนี้มีเหตุคุ้มคลั่งหญิงอายุ
มาทำไมกัน
40 ปี
ฮะ
มี
มาทำไม
อาวุธมีดอ่า
ออกไปให้หมด
ปลายแหลมหนึ่งเล่มค่ะกำลังคุ้มคลั่งอยู่บริเวณหน้าวัดโพธิ์ประทับช้างนะคะ
อย่ามายุ่งกับกูนะ ไป
ขอให้ทางสพโพธิ์ทับช้าง
กูบอกให้ไปให้หมด
ส่งตำรวจมาด้วยค่ะ
ว่าอย่ามายุ่งกับกู ไป
ใจเย
ไปเลย็
นๆ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวจะกูไปเลยนะ
มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ
ไปเลยไอ้พวกเมียน้อยไป ไปไกลๆพวกเมียน้อยพวกมึงเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
สงบตั้งสตินะ ตั้งสติใจเย็น
ไป มึงไปไอ้พวกเมียน้อย
ๆ หยุดนะ หยุดก่อน ถ้าไม่หยุดจะใช้ความรุนแรงอ่ะหนึ่งสองสามฮัลโหล โรงพยาบาลโพธิ์รับช้างใช่ไหมคะ ขอรถหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งคันค่ะ มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย เป็นแผลบริเวณ หัวเข่าทั้งสองข้างและแขนไหล่ค่ะ เพศหญิงอายุประมาณ 40 ปี ขอให้ส่งรถโรงพยาบาลโพธิ์รับช้าง มาที่หน้าวัดโพธิ์รับช้างในเวลานี้ด้วยนะคะ
ครับก็ผ่านไปแล้วเนาะโพธิ์ช้างเอามี ต่อเลยต่อ.